สวัสดีครับ เรียนท่านเข็มชัย ท่านประธานบอร์ด TIJ ท่าน KK แล้วก็ ท่านวิทยากรแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมเองอยากจะขออนุญาตมาพูดคุยในมุมมองของภาคอุตสาหกรรม ภาคเศรษฐกิจตัวจริง นะครับว่าเรื่องของหลักนิติธรรมกับความสามารถในการแข่งขันมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ จะเห็นได้ครับว่าโลกขณะนี้ มีความท้าทายมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของโลก ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ มันสะท้อนมาถึงปัญหาของไทย ผมขออนุญาตแบ่งเป็น 12 ความท้าทาย ที่เป็นความท้าทายของเศรษฐกิจไทยนี่คือภาพใหญ่ ก็คือเรื่องภาวะโลกร้อน ภัยธรรมชาติ Net Zero แล้วก็เอลนีโญที่กำลังจะมาถึง เรื่องสังคมผู้สูงอายุตะกี้คุณเคนได้พูดถึงนะครับว่า ปัจจุบันนี้นี่เป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่า อัตราของเด็กเกิดใหม่ในปี 65 น้อยกว่าอัตราผู้เสียชีวิต แล้วก็เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องของ productive หรือ production ต่างๆ เรื่องของการที่มีประสิทธิภาพในการทำงานลดลง แต่ในขณะเดียวกันเราจำเป็นที่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เรื่องกับดักรายได้ปานกลาง อันนี้ก็คงเป็นปัญหาที่เราเห็นอยู่ครับว่าเราติดกับดักเป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงมาเป็นเวลานาน ด้วยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มี GDP ที่ไม่สูงนัก เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าเราค่อนข้างอยู่อันดับท้ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังขับเคลื่อนด้วย นโยบายหรือเศรษฐกิจตัวเดิมๆ ซึ่งเมื่อก่อนเราเคยมีขีดความสามารถในการแข่งขัน แต่วันนี้เสน่ห์หรือความสามารถในการแข่งขันของเราหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อน ด้วยเศรษฐกิจตัวใหม่ อุตสาหกรรมตัวใหม่ๆ จากนั้นนะครับเรามาดูปัญหาของเศรษฐกิจไทยก็คือหนี้ภาคครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้ภาคครัวเรือนล่าสุดครับ ไปแตะที่ 90.7 ของ GDP แต่ที่แย่กว่านั้นนะครับกกร.คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน เราประชุมแล้วเราตกใจมาก คือเราเห็นตัวเลขอีกตัวหนึ่ง ก็คือหนี้นอกระบบ ซึ่งหนี้นอกระบบจากการทำการสำรวจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้า พบว่า หนี้นอกระบบของไทยเนี่ย 19% ซึ่งอันนี้เนี่ยหนี้นอกระบบเป็นหนี้ที่ เป็นภาระหนักมาก เพราะว่าดอกเบี้ยแพง ดอกเบี้ยโหด เก็บรายวัน อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยหนี้ภาคธุรกิจที่กำลังจะเป็น NPL หนี้ภาคเกษตรกรที่จะกำลังจะต้องพักหนี้ ความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งก็คงตอนนี้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ในปีนี้เราก็ต้องคอยจับตาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ส่วนปัญหาของเศรษฐกิจไทยที่ทุกคนคุยกันอยู่ก็คือปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน อันนี้คือปัญหาที่เป็นความท้าทาย 6 อย่าง แต่อีก 6 อย่างผมอยากจะเจาะลึกเข้าไปถึงความท้าทายของภาคอุตสาหกรรมโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายที่ล้าสมัยและเป็นอุปสรรค เรื่องของต้นทุนค่าพลังงานที่แพง เรื่องของผลิตภาพแรงงานที่ต่ำ การขาดแคลนแรงงานเราต้องนำเข้า import แรงงานจากต่างด้าวโดยเฉพาะเพื่อนบ้านจำนวนมากนะครับ แล้วก็การขาดแคลนเทคโนโลยีนวัตกรรม ค่าโลจิสติกส์ที่สูงมากนะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทที่มีความผันผวนเนื่องจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่มีปัญหา เวลาแข็ง ทั่วโลกแข็งแต่เราแข็งกว่าคนอื่น เวลาอ่อนเราอ่อนปวกเปียกกว่าคนอื่น ซึ่งการสวิงอย่างนี้ผู้ประกอบการไม่ชอบครับ ตะกี้คุณเคนได้พูดแล้วนะครับลำดับขีดความสามารถในการแข่งขัน เราปีที่แล้วดีขึ้น 3 ลำดับ แต่เคยดีที่สุดในปี 62 อยู่ที่อันดับ 25 แต่เป้าของเราเนี่ยควรอยู่ใน top 20 นะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับเราจะเห็นนะครับว่าในภูมิภาคนี้สิงคโปร์อันดับ 1 ตลอด ส่วนมาเลเซีย เป็นอันดับ 2 เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นอันดับที่ 20 เราจะขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ในภูมิภาคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่เราจะไป ทีนี้เรามาดูครับว่าเรื่องของตะกี้คุณเคนก็ได้พูดแล้ว ผมอยากจะขอเน้นอีกนิดเดียวแค่นั้นเองว่า ใน 4 ตัวที่ทำให้ ของเรายังไม่ค่อยดีที่จะต้อง improve เนี่ยก็จะมีใน 4 pillar ตามที่เห็น เพราะฉะนั้นนะครับตัวเลขที่ลงมาต่ำกว่านะครับก็มีที่ 31 38 31 นี่นะครับก็อยู่ในหมวดของ government efficiency นะครับแล้วก็ทางด้าน infrastructure ที่แย่เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่า 54 นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น area ที่เน้นว่า ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยจะดีขึ้นได้ ถ้าเรา improve หรือมีการปรับปรุงใน 4 area นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสิ่งที่ทางภาคเอกชนพูดเสมอมาและคนได้ยิน ก็คือการเรียกร้องให้มีการทำ regulatory guillotine กฎหมาย มีการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรมและจริงจังทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ ลองนึกภาพนะครับว่าประเทศไทยเราก็มีกฎหมายมาเป็นเวลาช้านาน แต่กฎหมายต่างๆที่ออกมามีการทบต้นทบต้นตลอดเวลา แต่ไม่มีการ Revise หรือมีการปรับปรุงหรือตัดทอนอะไรที่มันล้าสมัยออกไป เรามีกฎหมายนะครับมีพระราชบัญญัติพระราชกำหนดอนุบัญญัติรวมทั้งหมดแสนกว่าฉบับครับ ลองนึกภาพนะครับ จะขออะไรจะทำธุรกิจอะไร มันจะต้องอยู่ที่ดุลพินิจจะต้องเดินผ่านทั้งหมดกี่ขั้นตอน และทุกขั้นตอนเนี่ยเป็นต้นทุนแฝงที่ไม่สามารถจะ declare ได้ แล้วก็เป็นต้นทุนทางด้านเวลาไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับทางกกรก็ได้พูดถึง pain point ตัวนี้ทำยังไงให้ปลดล็อกศักยภาพทำให้เราเกิดศักยภาพของเราเนี่ยพุ่งขึ้นมาได้ทำให้เราแข่งขันได้ นี่คือ key สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ได้ร่วมกับทาง TDRI คืออย่างนี้ครับ ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและกกรได้ลงขันกัน จ้างฝรั่งที่ชื่อสกอตต์เจคอบซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการนะครับของทางด้านเรื่องของ regulatory reform ของ OECD นะครับซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในการทำเรื่องของ regulatory reform ให้กับหลายประเทศ แล้วประสบความสำเร็จอาทิเช่นเกาหลี เกาหลีนี่เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะว่าเกาหลีในปี 41 มีการก็เป็นปัญหาเหมือนกับเรานะครับ แต่เขามีแค่กฎหมายในวันนั้นแค่ 11,000 กว่าฉบับเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางมิสเตอร์สกอตต์เจคอบกับทีมได้เข้าไปปรับปรุง ตัดไปสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็แก้ไขอีกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าสามารถลดกระบวนงานได้ล้านกระบวนงาน แล้วก็สามารถลดต้นทุนทางการด้านประกอบธุรกิจทำให้ GDP เนี่ยพุ่งขึ้นมาทันทีเลยอีก 4.4%และที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือสาเหตุในการปลดล็อกพันธนาการและทำเกาหลีไปสู่ประเทศที่เป็น Digital Korea แล้วก็ทำให้พังงาดขึ้นมาเป็นผู้นำของธุรกิจในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ร่วมกับ TDRI ครับให้ TDRI ในการศึกษาและก็ได้ทำยกตัวอย่างเฉพาะกฎหมายสำคัญสำคัญประมาณ 1,000 กับ 94 กระบวนงาน แล้วนำมาศึกษาในนั้นมีพระราชบัญญัติอยู่ที่ 112 ข้อ แล้วก็พระราชกำหนด1ข้อ และที่เหลือเป็นอนุบัญญัติอีก 400 กว่าข้อ แค่นั้นเองเราจะสามารถประหยัดเงินให้กับประเทศได้ปีละ 200,000 ล้าน อันนี้เป็น pilot project เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดทำแค่นี้เราก็สามารถที่จะลดได้ 200,000 ถ้าเราทำได้เป็นแสนแสนฉบับเนี่ยเราคงจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศได้อีกมากมายนะครับ สิ่งที่จะเรียนนะครับว่าเป็นปัญหาใหญ่ก็คือขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่านอกจากกฎหมายเก่าที่จะต้องคัด change แต่ว่าอุตสาหกรรมใหม่ที่กำลังจะขับเคลื่อนประเทศ เพราะว่าประเทศอย่างที่ผมเรียนนะครับ เราตกอยู่ในกับดักรายได้ปานกลาง เราจะต้องมีตัวขับเคลื่อนในอุตสาหกรรมที่เป็นทิศทางใหม่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยั่งยืน sustainability เรื่อง clean energy เรื่อง green industry และรวมเรื่อง net zero ของการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นี่คือทิศทางที่เราจะเดิน แต่เรียนนะครับว่าปัญหาและอุปสรรคก็คือกฎหมายที่ไม่เอื้ออำนวย ไม่ทันสมัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่ายกตัวอย่างเช่น เรื่องพลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy เห็นชัดเลยครับ วันนี้โซล่าการติดตั้งโซล่าที่จะผลิตไฟฟ้าด้วยตัวเอง ต้นทุนที่ถูกมาก แต่วันนี้กฎหมายที่ยังโบราณอยู่ทำให้การติดตั้งโซล่าเนี่ยจะต้องมีใบรองอใบโรงงาน ติดตั้งเองไม่ได้ ต้องขออนุญาตอีก ทั้งที่วันนี้การติดตั้งเนี่ยมันสามารถลดต้นทุนให้กับภาคครัวเรือน และรวมทั้งภาคธุรกิจมากมาย เพราะฉะนั้นนี่ต้องรีบปรับด่วน เรื่องที่สองนะครับ เรื่องของ climate change เรื่องของภาษีคาร์บอน การปล่อยกฎหมายต่างๆ เพื่อให้ครอบคลุมและสอดคล้องไปกับ CBAM ที่เป็นของ EU ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครทำหรือว่าไม่ยังทำไม่ทันนะครับ เรื่องของกฎหมายทางด้านดิจิทัลเช่นกันครับ แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยนะครับ เราต้องสร้างความหวังให้กับคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพต่างๆ ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อน ประเทศในยุคต่อไป วันนี้กฎหมายที่ล้าสมัย ไม่เอื้ออำนวยให้สตาร์ทอัพของเรา กลายเป็นสมองของเราไหลไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน เขาจำเป็นที่จะต้องไปประกอบอาชีพ หรือว่าไปจดบริษัทและไประดมทุนในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่เป็นคุณกับประเทศไทยในระยะยาว และจะลดขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทั้งหมดที่ผมพูดมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือเราสามารถพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้เราได้ ถ้าเรามีหลักนิติธรรมที่ดี แล้วก็มีความทันสมัยครับ ขอบคุณครับ